ใช่ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ถูกไหมแต่ต้องเป็น
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือแต่ประตูมันคงประตูเหมือนกัน
ประตูโครงสร้างคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้ เปิดดูเมื่อกี้มันน่าจะเป็นพันสามมันน่าจะเป็นพวกปีหกแปด ประตูน่าจะเป็น
แต่ตัวกระดองยังเป็นปีหกห้าอยู่
ใช่
เพราะว่าดูจากหน้ากระโปรงกับแดชบอร์ดมัน คือตัวถังมันปีหกห้า คัสซีปีหกห้า เสียดายนะสมัยก่อนนะ ที่เขาชอบแปลงเป็นรุ่นใหม่กันนะนะ
แต่รถ
แต่พวกนี้อะไรมันง่ายขนาดจอไข่เรายังหาอะไรกันได้ทั้งคันเลย เยอะอะไร
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในเจ้ารถเต่า
ครับ
ซึ่งคันนี้ติดจองไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับบอกแล้วว่าวันเดียว
นะครับ ใช่วันเดียวตอนนี้คิวเพียบเลยคันนี้
เป็นไง ใช่ฮะ
ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะจะส่งลูกค้าวันไหนนะ
ถ้าทันก็จะเป็นเย็นนี้
เย็นนี้ก็จะส่งแล้ว
ใช่ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ไปส่งให้
อ่านะครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะพาไปที่อู่รถเต่า
ครับ อ่าครับผม
ซึ่งเป็นอู่ของพวกรุ่นพี่เราก็คือพี่นพนี่แหละ
ใช่ครับใช่
นะครับพี่เบนซ์จะพาไปดูอะไรวันนี้
พอดีว่าจะพาไปดู Karmann ghia หน่อยฮะให้
Karmann ghia
Karmann ghia type one
อ่า
ให้แกเปลี่ยนเป็นล้อเดิม
อ่า
เอาเอาล้อล้อฝัดออกล้อป๊อตออก
ก็คือคันนี้เนี่ยพี่เบนซ์บิวมาจากซาก
โอ้โหซาก
เป็นซากเลยเดี๋ยวจะเอารูปให้ดู
เรียกได้ว่าเป็นแหนมเลยห่อเขาเรียกว่าอะไรนะสกัดเทปพันรอบคันมาเลยอ่ะ
อ่า
กลัวมันหลุดอ่ะแล้วพื้นเพลินไม่มีอ่ะ
แล้วตอนนี้ทำไปหมดไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้หมดไปเหรอโอ้โหบอกไปแล้วเมียจะด่าไหมเนี่ย
เออ
หมดไปก็เป็นล้าน
เป็นล้านแน่นอนนะฮะอันนี้แค่
ใช่ฮะ
Karmann ghia นะแต่จอไข่ของพี่เบนซ์หลายๆคนยังไม่เคยเห็น
อ่า อ่า
แต่เดี๋ยวต่อไปก็ได้เห็นซึ่งพูดมาอย่างนี้ประมาณสองปีสามปีแล้ว นะ
ทุกวันนี้ยังลื้ออยู่เลย
เหลืออยู่นะเดี๋ยววันนี้พาชม Karmann ghia ก่อน
ใช่ฮะเดี๋ยวพาไปดู Karmann ghia ก่อนฮะ
อ่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็มาถึง
ครับ
อู่ช่างนบแล้ว
ใช่ฮะ
นวมินทร์เท่าไหร่นะพี่เบน
นวมินทร์สี่สิบสองแยกสิบเจ็ดฮะ
อ่าสี่สองแยกสิบเจ็ด
ใช่ครับเป็นอู่ที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ
ใช่เพราะว่าผมกับพี่เบนเนี่ยจะเจอกันในอู่ที่นี่
ใช่ฮะ
ก็เลยซ้ำเอ้ยไม่ใช่ เจอกันในอู่
<laughs>
นี่พี่นบตั้งแต่ผมทำรถเต่ามาผมไม่เคยเข้าอู่อื่นเลยนอกจากให้พี่นบซ่อมคนเดียว
ใช่ อ่า ครับใช่ฮะ แล้วก็
แต่ตอนนี้ใครมาหาพี่นบก็อาจจะนานหน่อย
อืม
ขอคุณดูรถดิ
ก็ดูดูรถดิ
เพียบ
คือไม่ได้มีแค่นี้นะ ออกไปนู่นนะ
ใช่
บางคันก็หมกหมกป่าไว้
นะฮะ อ่า
<laughs> นี่นี่ผมพามาดู Karmann ghia ผมเนี่ย
Karmann ghia ของพี่เบนซ์ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นซาก
มันเรียกเหมือนแหนมอะแหนมมารัดมารัดมาแล้วสไลด์มาจากสุสุราษฎร์อะ
ใช่ แล้วดูตอนนี้สิ
เป็นไง
นี่บิ้วจากซากนะ
ใช่ฮะ
โอ้โห
ก็คือเอามาให้พี่นพเปลี่ยนเป็นล้อเดิมนะ พี่นพตอนนี้มันมันติดมันติดเหลือ ติดติดเหลืออะไรบ้างนะพี่
Spacer อย่างเดียวฮะ
spacer ล้อหน้าเหรอ
ล้อหน้าล้อหน้า
แล้วตอนแรกใส่ล้ออะไรอยู่
ปอร์เช่
ใส่ใส่ล้อป๊อต
อ้าวเหรอไม่ไม่เฟี้ยวเหรอ
ก็อยากได้ล้อเดิม
เหรอโอ้โห
<laughs> มันป๊อตทุกคันเลยไง อันนี้ก็เลยรอ spacer เพื่อที่จะขึ้นใส่ล้อหน้า
เป็นผมผมจะใส่ล้อป๊อตเหมือนเดิมนะแต่ก็แล้วแต่ชอบนะบางคนชอบเดิมๆดูสินี่คือรถที่บิ้วมาจากซาก
มันป๊อตทุกคันแล้วมันเบื่อแล้วมันเบื่อเบื่อ <laughs> ใช่
โอ้โห
คันนี้ทำอยู่ประมาณน่าจะสองปี
สองปี
แต่แต่ที่
ผมว่าเร็วนะจากสภาพที่เห็นน่ะ
ใช่ คือตัดเสร็จมาเสร็จมานานแล้วนะ เสร็จมาร่วมสองปีแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยได้ใช้
อ่าขอดูข้างในหน่อยพี่เบน
อืม อ่ะเอากลับมา
โอ้โหจากวันจากวันแรกที่ผมเห็นเนี่ยสภาพมันดูไม่ได้ดูตอนนี้สิ
อ่ะ ใช่ฮะ
โอ้โหแผงประตู
ทุกอย่างครบพร้อมเป็นไง
ดูสิ นี่ภายในนี่สวยมากเลยนะ
ไม่ต้องถามว่าหมดเท่าไหร่
โอ้โห
<laughs> แต่ว่านี้
ดูเบาะสิโอ้โหมันมัน
ครับ
คือจริงๆมันคืองานศิลปะอย่างหนึ่งนะผมว่า
โอ้โหจริงๆอยากจะพาขับเล่นนะเนี่ย แต่ว่าล้อหน้ามันไม่มีโหแล้วขับดีมาก
วิ่งสามล้อสิสองล้อก็ได้
ไม่ขับดีมากจริงนะอยากจะพาขับเล่นเลยแล้ว
โอ้โห
feel แล้วแอร์เย็นด้วยแอร์เจี๊ยบเลยคันนี้
ถามถึงว่าตอนแรกๆที่มันเป็นซากเนี่ย
อืม
บอกได้บอกราคาได้ไหมซื้อมาเท่าไหร่
ซากใช่ไหมซากแบบแบบที่ส่งให้รูปให้ดูนะ
อ่า อ่า
ไม่ได้แปดแสนกว่าบาทมั้งแปดแสนห้า
เฉพาะซากนะแปดแสนกว่า
ใช่ แต่คือมันเป็นทะเบียนไงมันเป็นทะเบียนแท้ไงทะเบียนของมันไง
อ่าแต่ได้ข่าวว่าพอทำเสร็จแบบนี้เสร็จปุ๊บมีคนมาให้ราคาเท่าไหร่นะพี่เบนซ์
ตอนนี้เหรอ
อ่า
สามล้านห้า
ขายไหม
ไม่หาย
ไม่ขายห้าล้านปล่อยไหม
<laughs> อืมไปละสี่แล้ว
ไปตั้งแต่สามล้านหกนะขยับขึ้นมาอีกสักแสนหนึ่งโอ้โห
ใช่ฮะ
นี่ คือใครไม่รู้นะสำหรับคนที่ไม่เล่นรถเก่าเนี่ยก็จะบอกว่าแพงเอาอีกแล้วพวกนี้มันจะมีเกรียนคีย์บอร์ดเยอะ
มันไม่แพงหรอกครับเพราะว่า
คุณต้องไปศึกษาก่อน
ราคารถมันไปมันไปได้อีกเยอะ
ใช่ดูสิ
มันไปได้อีกเยอะ
โอ้โห
นาฬิกาไอ้ตรงกลางก็หลายหมื่นแล้วน่ะ
ผมก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ไม่ไหวว่าราคาไปไกลแล้วตอนแรกก็ใช้หน้าวีอยู่ก็เสือกขายแหลกไปซะ
อืม อ่ะ
ไม่เหลือแล้วตอนนี้
โอ้โห
โอ้โห
แต่ก็ต้องทนกับ เขาเรียกว่าอะไรต้องทนกับเวลาการที่การที่เราเล่นรถเก่าไม่ว่าจะเข้าไป restore หรืออะไรเงี้ยมันต้องรอได้นะ
อ่า
เพราะถ้ารอไม่ได้คุณทำรถคันหนึ่งอ่ะต้องบอกเลยว่าเป็นปี
เป็นปี
เป็นปีแน่นอน
มันจะไม่เป็นปีได้ไงคุณผู้ชมดูนะ
อืม
คิ้วดูสิ
เป็นปีนะใช่
นี่ดูคิ้วยางต่างๆสิขอบประตูอ่ะ
แล้วก็ คืออะไรต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นกระจกหรือว่าคิ้วอะไรทุกอย่างพวกเนี้ยตอนนี้ค่อนข้างหายากบางอย่างเราต้องสั่งจากนอก
เออ เบิกนอกเบิกนอกด้วย
ใช่
ก็จะก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเบิก
ใช่ครับใช่
ซึ่งจริงพี่เบนซ์ก็เบิกได้
เบิกได้เบิกได้ครับอะไรมันมีอยู่แล้วฮะจริงๆครับบางอย่างก็เราถ้าต้องการของเมืองนอกเราก็ต้องเบิกเอา
อ่า ก็คือบางอย่างก็มี reproduct มา
ใช่
โอ้โห มันแน่นอนว่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมหลายๆคนนะผมก็เจอนะลูกค้าผมที่มาซื้อรถที่ร้านเนี่ยหลายๆคนเขาก็ทำการ restore รถอยู่นะไม่ว่าจะเป็นโฟล์ค บี เอ็ม เบนซ์ นะครับ
ครับอันนี้นี่ก็มาให้ดูเครื่องเครื่องที่ทำไป นี่แอบแรงแอบแรงเป็นไง
โอ้โหนี่ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดมากเลยดิ
แอบแรงใช่ครับเครื่องเป็น เอ่อขยายเป็นพันเจ็ด
ก็คือเครื่อง Karmann ghia ตรงรุ่น
ใช่ฮะแต่ขยายเครื่องเป็นพันเจ็ดขยายลูกสูบอะไรพวกนี้ฮะข้อผมข้อเหวี่ยง
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะเฉพาะเครื่องเท่าไหร่เนี่ย
เครื่องก็น่าจะประมาณทำไปเหรอ
เออ
ก็น่าจะร่วมแสนนะครับ
โอ้โหดูสายพงสายพานนี่
ใช่ครับแล้วเปลี่ยนพวกจานจงจานจ่าย
โอ้โห
เป็นของพวกทูบาเตอร์อันนี้ของน้องนี่อุดหนุนน้องกัน
ไม่มีตังค์ทำไม่ได้
ใช่ครับท่อก็จะเป็น
เออ
Vintage Speed นะฮะของนอก
อันนี้ก็เบิกนอกเหมือนกัน
ใช่
อ๋อออกสี่ออกสี่
ใช่ฮะ
โอ้โห ฟังเสียงได้ไหมเนี่ย
ได้ฮะ สตาร์ทได้ไหมพี่นก
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงกันนะครับ โอ้โห เสียงได้ว่ะ
ใช่
เหมือนเดินไม่เต็มป่ะ หรือว่านี่คือเต็มเต็มสูบเขาแล้ว
เต็มครับ ใช่ครับขยายลูกขยายอะไรด้วย
โอ้โห
ก็เลย
เฟี้ยวอ่ะ
นิ่งๆเลยเครื่องอันเครื่องนี่มาเซ็ตตอนหลังมาเซ็ตกับพี่นพเพราะว่า คือตอนแรกมันเดินไม่ค่อยดี
อ่า
พี่นพก็มาแก้ให้หลายอย่าง
ก็คือพี่นพแก้ให้หมดเลย
ใช่คือตอนแรกมันเดินไม่เต็มสูบหรืออะไรเงี้ยพี่นพก็มาแก้ให้หลายอย่างแล้วก็ได้จานจ่ายจากน้องมา
คือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นพี่นพในช่องของเราอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง Classic Life
ครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำนะช่องนั้นส่วนใหญ่มาอัปเดตใน Mega Moto
ครับผมใช่ฮะ
ก็ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ ประวัติอู่พี่นพหรือว่าลึกซึ้งยังไงติดต่อยังไงก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าได้
ใช่ฮะอ่าดูกระโปรงหน้าบ้าง
นะ อ่า
ข้างหน้าก็ไม่มีอะไร อืม
โอ้โหมันเนียนทุกจุดจริงๆว่ะ
ใช่ฮะจากซากอย่างอย่างที่พี่ก๊อฟเห็นน่ะ
ดูสิจากซากเนี่ย
ใช่ คือถึงบอกว่าจริงๆเนาะ
อันอันนี้ถังน้ำมันนี้เปลี่ยนไหม
ไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่ได้เปลี่ยน
ตอนนั้นน่ะก็คือเอามาทำใหม่เอา
ยิงทรายผ่าถังยิงทรายข้างนอกข้างในแล้วก็ทำสีใหม่
โอ้โห
ฮะก็คือต้องบอกน้องๆว่าจริงๆแล้วบางทีทำ ทำรถน่ะคันหนึ่งอ่ะคือนอกจากใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะ
ดูเพจดิ เออ
นะ
แต่ก็ระหว่างนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใส่ลงไปทั้งก้อน
ฮะ ถูกถูก
คือมันทยอยทยอยใส่ลงไปได้
คือว่าเราทำมันมันมันปีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมอู่เขาก็ค่อยๆเบิกเราเบิกเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่มันอยู่มันอยู่ที่ตัวเราเมเนจตังค์ด้วยนะ
ใช่ฮะ
คือคุณไม่ต้องเสียเป็นเงินก้อนมันจะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป
ครับ
แต่ทยอยใส่ทยอยทยอยลงไปได้
แต่ต้องบอกว่าทำเสร็จออกมาแล้วมันคุ้มคุ้มอะไรรู้ไหมคือคุณต้องรู้ว่าอย่างตัวเนี้ยคุณต้องรู้ว่าราคากลางมันเท่าไหร่
นะฮะ อ่า
คุณได้ต้นทุนรถมาเท่าไหร่คุณทำไปเท่าไหร่
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าราคามันราคารถ ถึงเราทำไปเสร็จแล้วราคาขายมันมันมูลค่ามากกว่านี้เยอะ
แน่นอน
ใช่ฮะ
เหมือนเอาตังค์ฝากเก็บไว้ในรถอ่ะ
อ่าใช่ใช่ฮะ
ใช่ วันหนึ่งคุณจะเทขายรับรองมีคนมาซื้อทันที
ใช่
นะครับอย่างรถเต่าคันสีม่วงที่เราลงไปอ่ะ
แล้ว ครับ
แป๊บเดียวจริงๆวันเดียวจริงๆคิวเพียบเลยตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อว่าคิวเพียบหรือเปล่าคุณไปดูใน
โอ้โหแล้วดูต่อคิวกันมาดิ คือ
คลิปที่ขายรถเต่านะจะมีลูกค้าต่อคิวกันอยู่นะ
อ่า ใช่แล้วคือต้องบอกอย่างเมื่อกี้ที่เปิดเราเราเปิดกันเล่นๆเห็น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 ตาตั้งลงราคาเท่าไหร่
สิบแปด
อ่า
สิบเก้าสิบแปดกว่าเออใช่โอ้โห
สิบแปดสิบเก้าแล้วสภาพแบบอือหือมีแต่
แทบจะวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่ฮะใช่ใช่
ของเราขายสิบเก้านี่ถือว่าถูกมาก
ครับ
อ่า
ก็สำหรับวันนี้จริงๆเราไม่มีอะไรมากจริงๆเราเอารถมาเช็คให้พร้อมที่จะส่งลูกค้าก็เลยพาคุณผู้ชมมาดู
เออ ใช่
Karmann ghia ด้วยนะฮะ
อ่า
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นรถใหม่ๆนะฮะก็จริงๆแล้วติดต่อหรือว่าเข้ามาหาพี่นพหรือโทรสอบถามกันได้นะฮะว่าการทำรถสักคันหนึ่งหรือการซ่อมอะไรอย่างเงี้ยพี่นพเขาก็จะมี ข้อมูลข้อคิดดีๆให้กับเรานะฮะ
อ่านะฮะ
ส่วนจริงๆถ้าเกิดทำสีอ่ะทำสีคืออู่พี่นพเนี่ยเขาไม่ได้ทำสีที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำสีแบบใหญ่ๆอ่ะแบบแบบเริ่มนับหนึ่งเนี้ยแกไม่ได้รับอยู่แล้วนะฮะอันนั้นก็จะต้องเป็นเฉพาะทางอีกอู่หนึ่งนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีแนะนำ
อ่า อ่า
อยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาเดินเล่นดีกว่ารอบอู่ว่ามีอะไรกันบ้าง
ตรวจเช็คสภาพนะครับ เย็นนี้ก็ น่าส่งละ
อ่าครับ
ลูกค้าอยู่ใกล้บ้านผมด้วย
ใช่ฮะ
สบายสบาย นะครับก็คือว่าลูกค้าคนนี้เป็นน้องวัยรุ่นอยู่เลย
ใช่
แต่ว่าเขาทำรถเองเขา
อ่าทำเองทำสีเองด้วย
ทำสีเองด้วย
ทำที่บ้านโอ้โหเฟี้ยวมาก
ปั้นเต่าไปแล้วหนึ่งคันนะ
ใช่ครับ
อ่าคันนี้ก็เอาไปปั้นบอกเลยน้องไม่มีขาดทุน
ใช่
นะ
คือคือ มาเห็นปุ๊บรู้ทะเบียนดูอะไรเช็คตรงทุกอย่างจบเลย
ก็คือเข้าโอนขนส่ง
ใช่
มาเรียบร้อย
ครับ
แล้วเป็นชื่อพี่เบนซ์เรียบร้อย
ครับเรียบร้อยเรียบร้อยชื่อผมเลย
แล้วเดี๋ยวก็จะโอนออกเป็นชื่อน้องอีก
อ่าใช่ฮะเอกสารทุกอย่างครบครับผม
นะฮะ ใช่เพราะว่ารถทุกคันที่ร้านเราเนี่ยจะบังคับโอนหมด
ใช่ครับ
นะครับเพื่อให้ลูกค้าโอนเป็นชื่อตัวเองให้หมด
ใช่ฮะ ใช่
อ่าหลายๆคนก็อาจจะอกหักไปคันนี้
ก็ ครับ
จริงๆเราจะมีรถเต่าเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะเราสองคนเนี่ยเล่นเต่าอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ
แล้วก็จะมาแบ่งให้กับคุณผู้ชมเนี่ยหลายๆคนเขาได้
อืม
เอ่อเอาไปใช้กัน
ใช่ในราคาไม่แพงด้วยบอกเลยนะใช่
นะ ในราคาไม่แพง ไม่เคยเหลือสักคันเลย
ใช่ฮะ
ปิดอย่างไวคุณผู้ชมก็ลองติดตามกันดูนะครับ
จริงๆแล้วก็แอบเสียดายมากเลยนะคันนี้ผมบอกเลยผมไม่เสียดายเองนะ
อ่า
เห็นแล้วเสียดายเองจริง
เออใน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 พาดูบรรยากาศหน่อยสิโอ้โหการทำงานข้างในเนี่ย
ก็นี่ตอนนี้เนี่ยเขามาเล่นตัวนี้กันเห็นนะ
ไอ
ที่บอก
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะอะไร แอล ที แอล ที ยี่สิบแปด
เดี๋ยวนี้ราคาไปประมาณเท่าไหร่ละ
ราคาก็มีหกแสนเจ็ดแสนบางคันมีล้านกว่าบาท
เท่าไหร่นะ
หกเจ็ดแสน
หกเจ็ดแสน
ใช่บางคันก็มีล้านกว่าบาทถ้าเกิดทำเป็น camper
เมื่อก่อนอยู่ในเว็บไทยสกูตเตอร์เนี่ยหลักหมื่นนะ
ใช่นะไม่เขาเมื่อก่อนไม่มีใครเล่นนะ
โอ้โห
นี่ แอล ทียี่สิบแปดใช่ฮะ
เสียดายชิบหายเลยอ่ะ คือถ้าเกิดรู้ว่าราคามันจะพุ่งขนาดนี้นะ
ใช่
จะซื้อเก็บให้มันยิ่งกว่าทองอีกนะขึ้นน่ะ
คือต้องบอกว่าสมัยก่อนไม่มีใครมองเพราะว่าหนึ่งเป็นรถที่อะไหล่ค่อนข้างหายากแล้วก็ มันกินน้ำมันมาก
แล้วตอนนี้หาได้เหรอ
ก็ก็ถามว่าจริงๆมันไม่ใช่ว่าหาไม่ได้มันหาได้บางทีก็ต้องหาที่เมืองนอกหรืออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่ฮะมันมีฮะแต่ก็เดี๋ยวนี้เขาฮิตเอาไปทำ camper กันแล้วก็กระแส ที สาม เนี่ยเนื่องเนื่องจากกระแส ที สาม เนี่ยก็คือพวก camper พวกขับสี่อะไรพวกนี้ราคาดีดไปล้านกว่าบาทแล้ว
อ่า
ไอ้ตัวนี้ก็ตามกันขึ้นมา
โอ้โหตายเลย
เพราะว่าตัวนี้ถ้าทำจริงๆนะมันมันนอนสบายมันสบายกว่ากว่า ที สามเยอะ
ใช่เพราะรถมันคันใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่ฮะแล้วก็
ใหญ่จริงๆคุณผู้ชม
แล้วคือกลายเป็นรถหายากอ่ะแล้วราคาดีดอ่ะ
ดูสิ โอ้โห ก็ขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นตามกระแส camper ด้วย
อย่างเนี้ยเชื่อไหมอย่างเนี้ยมันตู้บราซิลนะตู้บราซิลดูจากกระจก
อ่า คันนี้เป็นหน้าวีเหรอ
เป็นตู้บราซิลตู้แตงโมเนี่ย
อ่าแตงโมอ่ะ
คือสมัยก่อนไม่มีราคา เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นรถหายากบราซิลเป็นราคาแรง
อยู่ประมาณเท่าไหร่
ราคานะผมไม่แน่ใจราคานะปัจจุบันเราไม่ค่อยได้ตามนะ
อ่าโอ้โหบางเลยวะ
ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าแสนอยู่แล้ว
ไม่มีต่ำกว่าห้าแสนแน่นอน
ใช่ฮะคือคุณดูดิคือสมัยก่อนนะไม่มีคนเล่นนะตู้บราซิลนะแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นของหายากอย่างที่บอกอ่ะโอ้โห
อ่า
ของแพงกว่าเดิม
ก็คุณคิดดูดิหน้าวีผมสมัยก่อนผมซื้อเท่าไหร่ห้าหมื่น
อืม
รถวิ่งได้
ใช่
ตอนนี้หน้าวีราคาอยู่เป็นล้าน
ใช่เป็นล้านเป็นล้านนะ
โอ้โห
เนี่ยรถแกก็จะเยอะมากเลยข้างใน ดูดิพี่ก๊อฟลองดูนู้นดูดิเห็นป่ะ
ดูสิ
ตรงที่พี่ก๊อฟเคยเอาผู้หญิงมาถ่ายแบบอ่ะ
นั่นอะเพียบเลย เห็นป่ะ
<laughs> ถ่ายแบบในป่า
เพียบเลย <laughs> โอ้โห
ใช่ฮะ คือคุณดูกระแสรถตู้ดิเห็นไหม Transporter ทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย
คืองานทำไม่ทันจริงๆอ่ะ
ใช่ Transporter ตอนนี้มา มาแรงฮะ
โอ้โหนี่นี่นี่ คันนี้
อันนี้ก็
คันนี้คันนี้ผมเห็นอยู่หลายปีแล้วพี่นพ
ครับ
ประมาณสองปีแล้วครับ
ยัง
เหรอ
สองสองปีแล้ว
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
ของพี่นพเองเหรอ
อ่าใช่จะเป็นของผมแล้ว
จะเป็นจะเป็นนะ
เหรออ๋อจะเป็นของพี่นพแล้ว
จะเป็นนะจะเป็น กำลังฟันฝ่ากันอยู่
แต่ยังไม่เป็นนะ
โอ้โห
เขา เขายังไม่ค่อยมีทุน
อ๋อ ก็เลยจะขอเขาขอเขาดูแล
ไม่ทัน เขาบอกว่าตอนแรกเขาจะขายแหละแต่ว่าตอนนี้เขาเขาเหมือนลูกชายอยากจะขอขับก่อน
ครับ ครับ
อ๋อ ถ้าขายบอกผมนะว่าพี่นพบอกไม่ถึงมึงหรอก
อันนี้นี่จะให้ดูนี่จริงๆจอไข่เขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในอีกช่องหนึ่งของเราณตอนนั้นเป็นคันนะ
อ่า
เป็นคันขับได้นะ ของพี่นพไง
อ๋อนี่จอไข่พี่นพเหรอ
คือไม่มีไม่รู้จะทำอะไรอ่ะก็ระเบิดตูดตัวเองเล่น
ทำไมอะทำไมเหรอ
ทำไมทำไมนี่เป็นไงหลังคงหลังคาตอนนั้นยังไม่มียังไม่มี rack top ตอนนั้นยังไม่มี
ยัง
rack top ใช่ไหมพี่นพ อ่าเป็นไง
โอ้โหนี่คือรถพี่นพนะครับช่างนพอ่า
ใช่ฮะ เป็น rack top แล้วแกก็เลยระเบิดตูดเล่นซะงั้นว่างจัด
ก็ใครที่อยากจะเล่นเต่าหรืออะไรก็ปรึกษาพี่เว้นได้ให้พี่เว้นพามาหาพี่นพได้
ครับ ได้ครับ
นะครับไม่ยากนะครับ
ฮะไม่ยากฮะ
ทุกอย่างจบ
ใช่ฮะ
อืม
ทุกอย่างจบแน่นอน
เดี๋ยวต้องทำเอาเหล็กรูยึดนี่เลย
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ